อยากจะมาดูรายละเอียดสำหรับถาดล็อกที่มีสองชั้นเพื่อยกระดับของสินค้าให้สูงขึ้นมา ชั้นที่หนึ่ง ยกขึ้นมาจากพื้นกล่องหกเซน ชั้นที่สอง ยกขึ้นมา แปดจุดห้า เราจะมาดูส่วนที่เป็นกำแพง ถ้าเกิดว่าชั้นที่หนึ่ง หกจุดห้า ชั้นที่สอง แปดจุดห้า ช่วงกำแพงนี้ก็ต้องเป็น สองจุดห้า ทวนนะครับ ชั้นที่หนึ่ง หก ชั้นที่สอง แปดจุดห้า ส่วนกำแพงหักลบกันเป็น สองจุดห้า ส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องเผื่อความหนากระดาษนะครับ อยากให้ดูรายละเอียดอีกจุดหนึ่งคือ การตัดเพื่อให้มีกำแพง เมื่อกางออกมา เห็นว่าเนื้อกระดาษเต็มแผ่น เราอาศัยส่วนมุม ให้มีความโค้ง โค้งเพียงพอเพื่อให้มุมนี้กระดาษสามารถมีพื้นที่เกาะ และเติมเส้นตัดยาวเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นเริ่มเป็นเส้นพับละ การเติมเส้นตัดเพิ่มมาเพื่อให้เนื้อกระดาษส่วนนี้มีมากพอ